อุ้ย ปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน สวัสดีครับ PONG KHAENKON FISHING ครับผม วันนี้ก็จะมา test คันจีนอีกหนึ่งคันครับผมเพิ่งถอยมาใหม่เลย เป็นคันเบส เหมือนกับคันที่แล้วนะครับผมแต่คันที่แล้วนี้6ฟุตครับผม เป็น180 UL คันนี้150ครับ ครับนี่เลย จะมองเห็นกันไหม เป็นคัน5ฟุตครับผม ไกด์ทรง K นะเป็นไกด์ตัวใหม่นะ แต่คันตัวที่แล้วที่ผมเอามานั้นเป็นไกด์ธรรมดาครับผม ตัวนี้ ไกด์รุ่นใหม่เลยเนี่ย ให้ดู ตรงด้ามจะเป็นสีดำ ด้ามไม้ก๊อกนี่ก็เคลือบมาอย่างดีเหมือนเดิม นี่ครับ ไกด์ ตัวแบงค์นี่ก็จะเป็น เท่าที่ผมดูเนี่ยเป็นกาไฟนะ ข้างบนนี่เป็นปลายโซลิก ปลายตันนะ ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ ครับผมเบาเบาน่าใช้เหมือนเดิมเลย ไปชมกันครับผมว่าจะ action จะเป็นยังไงการดีดเหยื่อจะเป็นยังไงวันนี้ผมจะใช้เหยื่อ ก้านคอ JR ของค่ายไทยสติกฟิชชิ่ง อยู่นะตุ้มครับผม มันหมาน ไปรับชมกันเลยครับผม ไป แปลงนี้มีฝ้าผิวน้ำค่อนข้างหนา ก็จะทำให้ปลาไม่ตื่น ดีดเหยื่อค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวลองดีดไกลๆดู นี่ ดีดด้านข้างนะ พุ่งดีนะ การคอ JR นี่พุ่งปี๊ดเลย หมายดีดเหยื่อดีครับ นี่ประกบกับลอก ไดว่าทาทูระ SVTW ครับ พุ่งเลยนะ หมายดีดเหยื่อค่อนข้างดีครับผม เอามาเล่นเดินหนอน ตามคูคลองอะไรก็ดีนะ ไอ้ที่ พื้นที่ ที่จะวงสวิงน้อยอ่ะ ผมว่าคันพวกนี้ดี ดีกว่า6ฟุตนะ คันนี้150ว่าคล่องตัวคล่องมือกว่าคัน180คันที่แล้วนะคันที่แล้วนี่180เป็น6ฟุต เวทเท่ากัน 3-6เนี่ยคล่องมือเห็นไหม ตีมือเดียวสบายเลยครับ ไปตีกระสูบเจ้าเลย ว่างๆอย่า ไปเดิน เที่ยวคลองดำเนินสักรอบนึงครับ มาเดินหาตัวดู เดี๋ยวจะมีตัวให้อัด ตัวขึ้นอยู่ตรงโน้นครับ อยู่ หายทีเดียวครับ นี่ action เป็นไง โอ้ยเอาสวะมาด้วย มันมานอยู่แล้ว ว้ากระสงยักษ์ ใส่อ้วนๆเลยครับ นี่ ยังใหญ่อะ โอ้โหนี่ครับ ดูนี่ ตับเดียวเลย ตามหาตัวต่อไปครับ ผ่านเลยครับผมคันนี้ ครับยังงามเลยครับผม เหนียว ดีดปลาย action ดีครับดีดเหยื่อดี เมื่อกี้นี้ใสเกือบโลครับผมกระสง ยกสบายเลย เหนียวเหมือนเดิมแต่คันนี้สปริงปลายดีกว่านะ ใช้งานง่ายมากๆเลย ที่แนะนำไปก็ไม่ได้อะไรหรอกครับผมร้านไม่ ได้ให้อะไรผม คือแนะนำ เป็นแนวทางนักตกปลาด้วยกันครับได้ใช้อุปกรณ์ ราคาที่จับต้องกันแบบเบาๆเด็กรุ่นใหม่มาครับ อยากจะได้คันสักคันหนึ่ง ราคาหลักร้อยร้อยต้นๆเอง บิดเหยื่อดีๆแนะนำเลย ทรงเนี้ย <laughs> อุ๊ยเอาแล้วไงเอา อุ้ย อุ้ย คายเหรอ โอ้โห ไม่ได้ตั้งตัว อันนะ ส่งชัวร์ ใกล้จะมืดแล้ว ขอเดินริมชายนี่ สักหน่อย ปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน อุ้ยปลาช่อนครับ เอ้า <coughs> ของไม้อันเนี้ย หลุดเลย โอ้ยเสียดายเสียดาย ตามหาปลาช่อนมานานนะปลาช่อนไม่มีเลย หายากมาก จะเจอสักทวงก็ <coughs> หลุด สำหรับเย็นนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนครับผมพอใกล้จะ มืดแล้ว สำหรับการเทสคัน ก็ผ่านไปด้วยดีครับผม ถือว่าน่าใช้อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้150เนี่ยภาษาจีนด้ามก็จะเป็นแบบนี้ครับ ว่า action ใช้ได้อยู่นะ action ดี ไกด์เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะ ตัว6ฟุตตัวแรกของผมที่ รีวิวไปคราวที่แล้วนี้เป็น ไกด์แบบธรรมดาตัวนี้ ไกด์แบบรุ่นใหม่อ่ะตัว K อ่ะ ก็แข็งแรงดีนะ ถือว่าน่าใช้เลยสำหรับผลงานวันนี้ก็กระสงใหญ่1ตัวเลยไซส์น่าจะเกือบโลอ่ะ แล้วก็มีกัดอีก หลายตัวอยู่ ก็ไม่เข้าเบ็ดก็ไม่ตั้งใจจะเอาไปแล้วครับผม ไปตัวสุดท้ายนี่น่าเสียดายเลยครับ เห็นปลาช่อน หายากมากๆในพื้นที่ผมเนี่ย วันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ